สวัสดีครับ ผมนายภูรีพัตน์ อร่ามศรี รหัสนักศึกษา 1670902616 นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงกฎของบูลีนข้อที่ 12 นะครับ วันนี้เราจะมาพิสูจน์การทดลองกัน อันนี้คือโจทย์ที่ผมได้นะครับ และอันนี้คืออันที่ผมได้ทำการทดลองแล้วผมทำตารางออกมาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ว่าเป็นจริงหรือไม่ ต่อมาผมจะแนะนำวงจรนะครับ อันนี้เป็นสวิตช์ Input นะครับ ส่วนหลอด LED ทั้งหมดนี้คือ Output ทั้งหมด 5 หลอดนะครับ เราจะเริ่มการทดลองเลยนะครับ เริ่มจากอันดับที่ 1 เลย ถ้าหากว่าเราป้อน Input นะครับ เป็นที่ 000 Output จะออกมาเป็น 0000 ทั้งหมดนะครับ ถ้าหากว่าเราป้อนเป็น 001 นะครับ หลอดไฟดวงที่ 2 จะติดก็คือ A or C นะครับ ต่อมาผมจะทำการเปลี่ยนเป็น 010 นะครับ ไฟดวงแรกก็คือ A or B จะติดเพียงดวงเดียวนะครับ เพราะว่า Output ที่ออกมาก็คือ 10000 นะครับ ต่อไปผมจะทำการแก้เป็น 011 นะครับ ไฟทั้งหมดจะติดทั้งหมด 5 หลอดเลยนะครับ เพราะว่า Output ทั้งหมดเป็น 1 นะครับ ต่อมาผมจะทำการเปลี่ยน Output ใหม่นะครับ เป็น 100 นะครับ Output ที่ออกมาก็คือ 1 1 1 0 1 นะครับ ตามตารางเลย สังเกตได้ดูจากตารางนะครับ สีเทา แล้วต่อไปผมจะทำการป้อน Input ใหม่นะครับ เป็น 101 นะครับ Output ที่ออกมาก็คือ 1 1 1 0 1 เหมือนกับข้อเมื่อกี้เลยนะครับ และต่อมาผมจะทำการป้อน Input ใหม่นะครับ เป็น 110 นะครับ Output ที่ออกมาก็ยังคงเป็น 1 1 1 0 1 อยู่นะครับ สังเกตได้จากตารางสีฟ้าตารางที่ 7 นะครับ ต่อไปผมจะทำการป้อน Input เป็น 111 ทั้งหมดเลยนะครับ หลอดไฟทั้ง 5 หลอดก็จะติดหมด เพราะว่า Output ทั้งหมดเป็น 1 นะครับ ถ้าหากผมพูดผิดหรืออธิบายผิดไปนะประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ